สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้แซมมาแนะนำรถ เจ็ด ที่นั่งกันบ้างนะครับ เป็นรถสัญชาติเกาหลีด้วยนะสำหรับเจ้า Hyundai Grand Starex VIP นะครับผมคันนี้นะ ปี สองพันสิบหก นะครับ คันนี้สีขาวนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะ นี่เลย ราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท Grand Starex VIP นะ คันนี้มาดูด้านหน้าก่อนเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะ ฝาเฝอสวยอยู่นะ ดู สวยงามนะ ตรงนี้นะครับผม นี่นะ นะครับผม เครื่องดีเซลนะครับ คันนี้นะ สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับผม ก็ไฟหน้าก็ติดพร้อมใช้งานนะครับผม นี่นะสำหรับกทรถคันนี้เนี่ย เป็นกทห้ากไก่รอเรือ หนึ่ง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  นะครับผม ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะ สวยงามนะครับผม นี่โอ้นะ ติดพร้อมใช้งานนะ ลองดูซอกก่อน อ่า ซอกเซิร์กสวยงามนะ น็อตแก้มอ่ะสวยอยู่ฮะ อีกฝั่งหนึ่งซิ อ่า สวยอยู่ อันนี้เป็นสีเฉยๆครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นรอยแตกนะ สีเฉยๆนะครับ อ่า โอเค ลองดูสำเนาเล่มกันนิดนึง นี่ครับ ปี สองพันสิบหก นะครับผม สองพันห้าร้อย ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะ นี่กทตัวนี้ ห้า ไก่เรือ หนึ่ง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  นะ ตัวนี้นะ ส่วนทะเบียนเนี่ย เดี๋ยวแซมขอเช็คอีกทีให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าลูกค้าจะได้ทะเบียน ห้า ไก่เรือ หนึ่ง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  หรือเปล่านะ เดี๋ยวแซมเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แซมก็ยังไม่มั่นใจนะครับผม ปิดก่อน อ่า ดูหน้าเต็มๆหน่อยนะครับผม มา เดี๋ยวแซมพาไปดูเรื่อยๆเรื่อยๆ มาดูยางก่อน ยางกู๊ดเยียร์นะครับ อันนี้ยางกู๊ดเยียร์นะครับ ปี ยี่สิบสาม ครับ สัปดาห์ที่ สิบเก้า นะครับ ปี ยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะ เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับผม ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะ ไฟลงไฟเลี้ยวติดนะครับผม สวยงาม มา นี่ภายในเป็นเบาะสีครีมหรือว่าสีเบจนะ รวมถึงแผงประตูด้านข้างนะ ไฟเฟยติดนะ อ่ะ ลองดูเพจก่อน ผมดับไฟก่อนดีกว่า สะท้อน อ่ะ เพจลงท้ายด้วย ไม่ค่อย เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดก่อน อ่ะ ดีกว่า สามหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสาม นะ ตรงกันไหม นี่นะ สามหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าสาม ชัดเจนนะ ตรงกันนะครับ เลขตัวถัง อันนี้เลขเครื่องยนต์นะครับ ห้าห้าหนึ่งเก้า นี่นะ ห้าห้าหนึ่งเก้า นะ ยังไม่มีรอยหมุดยึดอะไรสวยงามอยู่นะครับผม มา ลองดูอ่ะมี สมุดคู่มือด้วยนี่ครับเปิดก่อนนี่นะ รถออกเมื่อวันที่นี่ครับมาส่งมอบ เดี๋ยวนะ ส่งมอบเมื่อวันที่สิบเก้า เดือนเก้าปีสองพันสิบหกนะสิบเก้าเดือนเก้าปีสองพันสิบหก นะอันนี้เป็นสมุดคู่มือนะก็จะมีบอกนี่ ประวัติเข้าศูนย์ต่างๆนี่นะ ประวัติเข้าศูนย์ถึงระยะอ่า เก้าหมื่นสี่พัน ตรงนี้เดี๋ยวแซมเช็คข้อมูลเพิ่มเติมให้นะเพราะว่าสมุดมันเต็มละ น่าจะมีประวัติประวัติอะไรเพิ่มเติมอยู่นะก็มีสมุดคู่มือการใช้งานให้ตามนี้เลยนะ ก็ book service อะไรอยู่ในนี้ เกะด้านบนนะครับ แล้วก็ในส่วนของภายในผ้าหลังคานะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับผม หน้าจอนะครับมาพร้อมกล้องมองหลังมองหลังด้วยอ่ะปรับปรับเปลี่ยนได้นะครับผมแบบนี้นะ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับผม นี่เกียร์อัตโนมัตินะครับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับแยกซ้ายขวานะนี่ปรับแยกซ้ายขวาเอานะถ้าหนาวก็ปรับเองเลยนะปรับแยกเอา นะครับอ่ะปิดก่อนนี่ปิดไฟนะครับ ช่อง นี่นะอยู่แบบนี้ นะครับผม อืม มาเดี๋ยวแซมพาไปดูเรื่อยๆนะ นี่มีแผงลายไม้ด้วยนะครับตรงระบบปรับอากาศตรงด้านนี้นะ เป็นแบบไฟฟ้านะกด ปื๊บเข้าให้นะครับเป็นแบบไฟฟ้า นะครับผม ไฟสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมันต้องเปิดจากด้านหน้านะอ่ะเดี๋ยวแซมไปเปิดให้ก่อนเลย พามาดูก่อนเนี่ยมันต้องกดจากตรงนี้ครับพอเรากดอ่ะเดี๋ยวแซมกดให้ดู กดปั๊บเนี่ยติดละแล้วก็ ตัวบานสไลด์เนี่ยเราสามารถที่เปิดหรือปิดตรงด้านฝั่งคนขับก็ได้นะครับอันนี้ตัดหมอก นะครับผมอันนี้เป็น dimming ตัวแสงสว่างหน้าจอนี่นะ drop drop ความสว่างหน้าจอได้นะเผื่อขับกลางคืนแล้วมันแสบตา นะครับผมมาตามไปดูก่อน อ่ะ นี่นะครับเบาะเป็นแบบทรงมิกกี้เมาส์นะก็จะมีร่องรอยตามการใช้งานเล็กน้อยเก็บงานให้นะ เป็นไฟฟ้านะ กับที่ดันขาเนี่ยผมกดให้ดูกดอ่า นี่ครับอ่านี่นะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง กด นี่ครับ ปรับให้นะ ปึ๊บนี่นะทั้งเบาะคู่นี้ทั้งคู่หน้าเลยนะครับสองฝั่งนะ ในส่วนของคอนโซลนะครับนี่ Grand Starex นะ จะมีช่องกดไป นี่ช่องเก็บของนะครับ แล้วก็จริงๆตรงนี้จะมีปิดเราก็เปิดนี่เป็น ซี ดี กดไป อ่ะ นี่นะเป็นจอ แอล อี ดี ให้ด้วยนะ ตัวนี้นะ นี่ เราก็สามารถที่จะ โหลดเพลงหรือว่าโหลดหนังเนี่ยดูผ่าน ยู เอส บี ช่องนี้ได้เลยนะครับนี่เป็น สิบสอง โวลต์เวลาไว้ชาร์จโทรศัพท์นะ นี่วิทยุอ่ะลองกดดู นี่นะ นี่ อ่ะเปิดวิทยุนี่นะ เปิดไป นี่นะครับผม แอร์มีแอร์ราวนะ ทั้งสามแถวเลยนี่นะหนึ่งแถวแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านนี้นะเอามินี่ด้วย ปรับได้เลยนะก็ปรับระดับความแรงได้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ไฟก็ เราสามารถ drop ได้ drop แสงสว่างได้เลยนะ แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับผมนะ สวยงามอยู่นะครับผม นี่เบาะด้านท้ายนะครับ ส่วนด้านหน้า นี่นะแบบนี้นะมาลองตามแซมไปดูเรื่อยๆนะ นี่นะครับผมสวยงามอยู่นะครับผมอ่ะปิดก่อน ปิดไฟฟ้าเลยแต่ว่าฝาท้ายจะยังไม่ใช่เป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมเป็นฝาฝาฝาท้ายเป็นแบบโช้คอยู่นะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง สี่จุดแล้วก็ในส่วนของ กล้องจากโรงงานนะ เนี่ยมันยังเป็นโช้คอยู่นะยังเป็นโช้คอยู่ มีม่านเมินปิดนะครับ ด้านท้ายถือว่าสวยอยู่นะ สวยๆอยู่นะครับผม ลองดูนะครับ นี่นะ เป็นโช้คนะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ <coughs> มา นี่อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไฟฟ้านะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนี่เป็นไฟฟ้าทั้งหมด นะครับ ก็จะคล้ายๆฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะก็กด มีรีโมทรีโมทด้วยนะครับอยู่ด้านนี้ นะครับผม นะ ก็อย่างที่แซมบอกสามารถที่จะปิดได้ด้วย ปุ่มด้านหน้านี้ก็ได้นะแซมกดดู เนี่ย มันก็จะปิดให้นะครับผม ส่วนแผงคงแผงข้างฝั่งคนขับก็จะมีครับพับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกมองข้างอ่ะกระจกข้างฝั่งออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะ อันนี้ น้ำมันที่เปิดน้ำมันนะ เบาะฝั่งคนขับก็ <coughs> ดำนิดนึงนะอาจจะเป็นกางเกงกางเกงยงกางเกงยีนเนี่ย แล้วอย่างมันเป็นสีเบจมันก็เลยจะดูเลอะนิดนึงนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับผม นี่ปุ่มไฟตัดหมอกนะเปิดปิดประตูบานสไลด์กุญแจรีโมทนะครับ นี่นะอ่ะดูเลขไมล์กันหน่อย หนึ่งแสนสามหมื่ หมื่นห้าร้อยเก้าสิบ สาม กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม นี่นะ ปึ๊บ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะครับ ดูเข้าเกียร์หน่อย ปึ๊บ นี่สวยงาม ปึ๊บกดนี่นะมี อันนี้เป็นระบบทัชสกรีนนะเราก็ปรับเปลี่ยนมุมมองได้แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับผม แล้วแต่เลือกเลยนะครับ นี่ อึ๊บปิด อ่านี่นะ อ๋อมีช่องสำหรับรถเมื่อก่อนเนาะสูบบุหรี่ได้นี่ช่องเขี่ยบุหรี่ด้วยนะครับ ก็พวกรายละเอียดเชิงลึกก็ แซมอาจจะให้ข้อมูลไม่ครบถ้วนเนาะก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับผม ถุงลม เท่าที่แซมเห็นหน้าตอนนี้นะจะมีคู่หน้านะครับแต่ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกอื่นซ่อนอยู่อีกไหมนะ ก็ประมาณนี้นะใคร มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมโทรหาแซมได้นะแจ้งแซมไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมได้นะ ก็ลองดูครับใครสนใจรถเจ็ดที่นั่ง Hyundai Grand Starex VIP ปีสิบหกเลขไมล์แสนสามราคา แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลองโทรหาแซมดูนะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับรถอยู่ที่โกดังบางนานะครับผมจอดในร่มตลอดเลยก่อนเข้ามาโทรหาแซมก่อนนะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามแซมมาโดยตลอดทุกคลิปนะครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆและสวัสดีครับสวัสดีครับ